สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ Ad Talk ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะ มารู้จักแล้วก็แนะนำสาขาการโฆษณาและการสื่อสารการตลาด มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเรานั่นเอง ดิฉันไข่มุกมายวีค่ะ
และกรภัทรพงศ์ค่ะนักศึกษาชั้นปีที่3ค่ะจากสาขาโฆษณาและสื่อสารการตลาดค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราไม่ได้มากันแค่สองคนนะคะก่อนแต่ว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยเป็นใครคะ
ค่ะ แขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะที่จะมาประเดิม EP แรกของเราในวันนี้นะคะคืออาจารย์นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นนางฟ้าประจำสาขาของเรานะคะคุณมุกก็ขอต้อนรับนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ชิโนรสถิ่นวิไลสกุลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สบายดีไหมคะ
อาจารย์
ไม่ได้เจอกันเลย
คิดถึงอาจารย์นะคะเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วค่ะมหาวิทยาลัยเปิดแล้วค่ะ
อ่า
ใช่เราไปเจออาจารย์ที่มหาวิทยาลัยนะคะ ก็เข้าเรื่องเลยนะคะอาจารย์ก็คำถามแรกของเรานะคะหลายคนนะคะยังไม่ทราบว่า สาขาการโฆษณาและการสื่อสารการตลาดของพวกเราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคือชื่อเนี่ยอยู่ในวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ถูกไหมคะ ว่าในชื่อสาขาเนี่ยจะมีคำว่าสื่อสารการตลาดด้วยน้องๆหลายคนก็เลยงงว่าอ้าวทำไมเป็นนิเทศศาสตร์แล้วถึงมีคำว่าสื่อสารการตลาดก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วโฆษณามันก็อยู่ในสื่อสารการตลาดนะคะสื่อสารการตลาดมันคือการเหมือนการสื่อสารการพูดการบอกการเล่าเรื่องการส่งสาร message ไปยังกลุ่มเป้าหมายนะคะให้เขาสามารถรับรู้เกี่ยวกับสินค้าองค์กรของเราแล้วก็ทำให้การตลาดมันขยายตัวได้ธุรกิจมันไปได้อะค่ะซึ่งมันก็อาจจะหมายรวมถึงการประชาสัมพันธ์อยู่ในนี้ด้วยเนาะการสื่อสารทางตรง การขายโดยพนักงานขายเราจะพูดยังไงการทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะรวมทั้งหมดอะค่ะเรียกว่าสื่อสารการตลาดค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ
พอเข้าใจไหมคะ
ค่ะเข้าใจค่ะทีนี้นะคะผู้ฟัง อยากจะรู้นะคะว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ในสาขาโฆษณาและสื่อสารการตลาดเนี่ยอาจารย์สอนในรายวิชาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อืมก็สอนทั่วๆไปนะคะเช่นพวกหลักการโฆษณาหลักสื่อสารการตลาดหรือว่าการวางแผนกลยุทธ์ด้านเรื่องของสื่อนะคะสื่อโฆษณาเรื่องของ การบริหารตาผลิตภัณฑ์นะคะการ ดูแลลูกค้านะคะการบริหารงานลูกค้าสัมพันธ์ การตลาด การสื่อสารการตลาดอย่างอื่นๆนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสาขาวิชานะคะก็จริงๆสอนได้ทุกวิชาค่ะแต่ก็จะสลับกันไปตามความถนัดของแต่ละคนค่ะ
อืมครับ อืมค่ะทีนี้นะคะมีคำถามที่ เป็นคำถามที่น้องๆอยากรู้เป็นคำถามเบสิกนะคะที่ว่า เรียนสาขานี้แล้วเนี่ย จบไปทำงานอะไรได้บ้างคะอาจารย์หรือว่าหนูพอจะเป็นดาราได้ไหม
<laughs> ดาราเนี่ยเป็นได้ทุกคนค่ะจะเรียนจบสาขาอะไรก็ได้เนาะเพียงแต่ว่าเวลาที่เราไปคุยกับ
ค่ะ
ทีมงานหรือไปสื่อสารกับ ประชาชนทั่วไปเนาะเรามีหลักการสื่อสารที่ดีเราเรียนสาขานี้ไปเรารู้วิธีการสื่อสารทำยังไงให้ผู้บริโภคเข้าใจเรานะคะเราก็สามารถเป็นดาราได้นานจริงสาขานี้จบไปเนี่ยทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเพราะว่าในธุรกิจในชีวิตประจำวันน่ะเราต้องใช้เรื่องของการสื่อสารแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะจะทำด้วยตัวเองหรือว่าจะ
ค่ะ
ไปทำงานบริษัทก็ได้สิ่งที่ทำได้ก็คือเป็นนักโฆษณาเป็นครีเอทีฟเป็น art di เป็น AE นะคะ เป็น copywriter นะคะเป็นผู้ประสานงานด้านโฆษณาก็ได้หรือถ้าไม่ทำโฆษณาโดยตรงไปทำงานบริษัทก็ได้อย่างอาจารย์ไปเป็นทำงานด้าน marketing นะคะดูแล
อืมครับ
โฆษณาของบริษัทนะคะไปทำงาน organize ก็ได้นะคะไป ทำอะไรได้อีกอ่ะเยอะแยะค่ะจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ทำอาชีพอิสระก็ได้เป็นนักรีวิวสินค้าเป็นนักเขียนคอนเทนต์เป็นยูทูบเบอร์พวกนี้ได้หมดค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วหนูสนใจทำอะไรกันคะ
อ่าก็
หนูอยาก
เพื่อนๆสนใจอยากจะเป็นดาราหน้ากล้องเลย
<laughs>
โอเค จ้ามีคำถามอะไรอีกไหมคะ
ก็สำหรับวันนี้หมดคำถามแล้วค่ะได้ข้อมูลที่น่าสนใจมาเยอะมากเลยต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับพวกเรานะคะอยากจะให้อาจารย์นะคะฝากถึงน้องๆหรือคนที่สนใจในสาขาเราหน่อยค่ะว่าอยากเข้ามาเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยต้องเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็เตรียมพร้อมเนาะเตรียมใจค่ะว่าเราก็คงจะพบศึกนะคะช่วง3 ปี3 ปีครึ่งเนี่ยที่อาจารย์จะ เคี่ยวเข็นให้พวกเราสามารถสื่อสารไปยังผู้บริโภคคือจากคนที่คุยไม่รู้เรื่องจะต้องคุยให้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ต้องเข้าใจผู้บริโภคนะคะเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีแล้วก็ ดูโฆษณาให้เยอะๆนะคะดูวิธีการทำคอนเทนต์ต่างๆในสื่อต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรานะคะแล้วก็ มาเรียนกับเราเถอะค่ะ จบไปมีงานทำแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็หวังว่านะคะทุกคนจะได้ความรู้นะคะและความบันเทิงจากพวกเราไปนะคะ
ค่ะส่วน EP หน้านะคะจะเป็นใครที่มาร่วมแจมกับพวกเรานะคะก็อย่าลืมติดตามกันได้ที่เพจ Facebook นะคะการโฆษณาและสื่อสารการตลาดสวนสุนันทานะคะ
ค่ะแล้วพบกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ
สวัสดีอาจารย์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน